ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ห้า
สวัสดี
สวัสดีครับคุณผู้
สวัสดีครับ
ครับ
ชมครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ธรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีพี่ไก่สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับ
วัยรุ่นเก้าศู
วัยรุ่นเก้าสิบ
นย์
กับวัยรุ่น แปดสิบ ที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษของเรา
ใช่ซึ่งอยู่กับอาจารย์หัตถาเลขจิตนะครับ
ครับ
ใช่ครับตอนแรกนี่สรุปสั้นๆนิดหนึ่งใครไม่ได้ดูตอนแรกนะไปดูย้อนหลังทาง
ผม อ่า
YouTube ได้
อืม
ครับ
คือตอนแรกเนี่ยอาจารย์เล่าไปแล้วว่าอะไรคือเสน่ห์ของยุค เก้าสิบ
อ่า
ครับ
แล้วเราก็เลยอยากรู้ว่าแล้วที่มาที่ไปของคำว่าหัตถาเลขจิตเนี่ย
อ่าคือ
ครับ
ตัวตนอาจารย์หัตถาเป็นใคร
ยังไง อ่า
เออ ใครที่พลาดชมไปดูย้อนหลังได้
ถูกต้อง
เป็นเด็กที่แบบชอบทำบุญมาตั้งแต่เด็ก
ถูกต้อง
ครับ
แล้วค้นหาตัวเองโดยการที่เป็นครูแล้วก็ไปบวชเรียน
ใช่ครับ
อ่าบวชเรียนได้สองพรรษาก็ไปปฏิบัติสึกออกมาแล้วไปปฏิบัติจน
อืม
อืม
เห็น ดวงไฟ
ดวงไฟ
ครับ
นะฮะแล้วก็นำสิ่งที่ได้จากตรงนั้นเนี่ยนะฮะที่
อืม
นิมิตขึ้นมาเองเห็นขึ้นมาเองเนี่ยนะ
อ่า
ครับ
มาช่วยเหลือคนอันนี้เส้นทางตรงนี้เริ่มจากการที่เข้ามาสู่แวดวงสื่อแล้ว
ครับ
ครับ
อืม
ยังไงครับอาจารย์
คือหลังจากนั้นผมก็พยายามนะเพราะผมไม่มีอะไรจะสื่อสารว่าผมจะวิเคราะห์พยากรณ์คนได้ไงฮะผมเคยอยู่มันจะมีหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์สมัยก่อนนะครับ
อ่า
อืม
ไอเราก็แค่ฟังแล้วใช้ พี พี ที อ่ะ
อ่
อ่า
ส่งสัญญาณทันไหมฮะ
า
อ่าทันครับทัน
นั่นแหละ มันก็ยังไม่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์นะฮะสุดท้ายเนี่ยก็เอาขี่ขี่เขียนเขียนอักขระจนเฮ้ยมันมันเป็นเรื่องราวของลายเซ็นความรู้สึกนะที่คนมีลายเซ็นเนี่ยเราต้องเอาประยุกต์ใช้เรื่องของอักขระที่ผมได้ในถ้ำนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
เอามาวางแบบวางแผนลายเซ็นนะครับให้แต่ละคนก็มีการออกแบบในธาตุทั้งสี่
อืม ครับ
ดินน้ำลมไฟก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟออกแบบแต่ละตัวเออมันก็เข้าท่ามารวมชื่อแต่ละคนก็โอเค
อืม
สุดท้ายก็เราได้เรื่องของการใช้สมาธิกสิณ
ครับ
เราวิเคราะห์เรื่องลายเซ็นแล้วออกแบบเป็นพลังเรื่องของลายเซ็นที่สมบูรณ์
ทีนี้เนี่ยอันนั้นคือสิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์และคิดขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
แต่ในการจะนำมาเพื่อช่วยเหลือคนหรือแนะนำคนเนี่ยมันอาจจะต้องมีเขาเรียกอะไรตัวอย่างกรณี
ครับ
อ่า
ศึกษา
ครับ
อืม
ที่อาจารย์มั่นใจแล้วเฮ้ยฉันช่วยเขาได้ฉันไม่ได้บอกเขาผิดผิดเนี่ย
ครับ อืม
อ่า
แปลว่าต้องมีจุดเริ่มต้นที่เป็นเคสที่อาจารย์เคย
ครับ
ช่วยเขา
อืม
แล้วช่วยเขาสำเร็จ
อ่า
ครับ
ขอยกตัวอย่างได้ไหมอาจารย์
ได้ครับคือ ตอนนั้นยังเป็นชมรมเนี่ยผมก็สอนเรื่องกรรมฐานกองกสิณไฟ
ครับ
กสิณไฟเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมฐานที่สมัยก่อนก็คือเรื่องของอ่าการเพ่งสภาวะเทียนให้เป็นสภาวะอารมณ์พอจิตนิ่งใจสบายเนี่ยเออคนมันก็รู้สึกว่ามีกำลังใจก่อนที่จะเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายมีที่พึ่งก่อน
อืม
อืมอืม
ตาย และทุกวันนี้ก็มีนะฮะที่คนที่
ครับ
ตัวนี้เปิดเป็นมูลนิธิอาถาธรรมก็สอนให้ฟรีๆแล้วคนมานั่งกรรมฐานเจริญสมาธิที่เป็นมะเร็งแล้วเขาก็รู้ตัวว่าเขาก็คงไม่รอดแต่มี
อืม
อืม
ที่พึ่งแบบนี้นะฮะ
ครับ
บางคนก็ข้นแค้นยากจนไม่มีช่องทางเขาบอกว่าเรื่องกรรมฐานสมาธิถ้าคนที่ได้นั่งทำเนี่ยมันเป็นต้นทุนเดิมเติมทุนใหม่ด้วยการปฏิบัติธรรมนะแล้วชีวิตก็จะมีการหลุดพ้นได้ครับ
อืม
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 แปลว่าเราเราก็ให้ข้อแนะนำให้การนั่งสมาธิให้การสวดมนต์อะไรก็ตามโดยวิธีทางที่เป็นวิธีของอาจารย์เนี่ยนะเขาทำแล้วเขาเกิดความรู้สึกสุขทางใจ
อืม ครับ ใช่ครับ สุขทางใจ
จากที่เคยทุกข์เคยแบบเจ็บป่วยทรมานจากความก็ดีขึ้นอย่างนั้น
อืม ครับ ดีขึ้นเพราะว่าใจก็ดีขึ้นเขารู้สึกว่าคนรอบข้างให้กำลังใจเขาเพราะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวแล้วผม
ใจ
ครับ
เชื่อเชื่ออย่างหนึ่งว่าศาสตร์ร้ายไม่ทำลายคนดีเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่ดีมาก่อนแต่ไม่เคยได้เข้าสู่เรื่องของกระบวนการกรรมฐาน
อืม
เป็นกรรมฐานเบื้องต้นแล้วก็ไปใช้ได้ง่ายๆเลยครับวิธีการครับ
อืม
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องที่ที่ที่เขียนเขียนเขียนมาเป็นอักขระ
อักขระเตโชธาตุครับ
อ่า
แล้วก็เอามาใช้เป็นเรื่องของการ
อืม
ลายเซ็น
ใช่ครับ
เอ่อเอ่อยังต้องถามเพราะหลายคนถามที่ถามอาจารย์นะ
ครับ
อ่า
ถามเอ่อเขาเรียกนักพยากรณ์ทุกคนเลย
อืม
ดูให้คนอื่นเยอะแยะเลยอ่ะ
อืม
ครับ
เคยดูให้ตัวเองไหม
ครับ
เออเคยไหม
เอออันนี้เป็นคำถามที่แบบ
คืองี้ เหมือนเหมือนกับคุณหมอไม่สามารถผ่าตัดด้วยตัวเองได้แต่ถ้าผมพูดอย่างนี้ก็เหมือนว่าแม่แสดงว่าหลบไม่ใช่ครับคือบุคคลเราเนี่ยมันหนีพ้นเวรกรรมไม่ได้ทุกวันนี้ผมก็ยังมีเวรกรรมนะ
เออ
ครับ
อ่า
ทุกคนหนีพ้นเวรกรรมไม่ได้จริงๆนะฮะ
ทุกคนต่างมีวิบากกรรมของตัวเอง
อืม
ถูกต้อง
ครับ
มันก็เลยต้องใช้วิธีทางทางกรรมเวรแล้วก็เราไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อแล้วก็ใช้เพื่อประโยชน์ต่อคนอื่นแล้วก็รวมทั้งตัวเองก็ได้เปลี่ยนชื่ออัฐานนี่ก็เปลี่ยนชื่อมานะฮะแล้วก็เป็นนามปากกาใหม่ชีวิตผมก็ใช้ลายดีขึ้น
อืม อืม
อืม
นะครับ
คือเราเราเอาตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วล่ะ
ใช่ใช่มันไปได้
ว่าเราดีขึ้นจริงๆ
ใช่ครับ
อืมอืมแล้วแล้วได้ออกแบบอ่ะถ้างั้นถามเลยว่าเราได้ออกแบบหรือแนะนำเรื่องของลายเซ็นไปจำนวนเท่าไหร่อาจารย์พอได้นับไหม
อืม อืม เป็นแสนคนครับเป็นแสนคนครับ
เป็นแสนคนเอาแล้วเรามีสองตัวอย่าง
อ่ามีสองตัวอย่าง
ครับ
เราไม่บอกว่าเป็นของใครนะ
ผมมีสองตัวอย่างผมมีสอง
ครับ
อ่าตัวอย่างแรกตัวอย่างแรก
ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างแรกก่อนอ่า
ครับ
ให้อาจารย์วิเคราะห์หน่อยว่า
อ่าอาจารย์วิเคราะห์หน่อยครับตัวอย่างแรก
ลายเซ็นแบบนี้เป็นยังไง
อืม
อ่า
อ่า ลายเซ็นแบบนี้ก่อนนะครับของใครก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าเนี่ยถ้าผมดูรูปลักษณ์ลายเซ็นเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างไม่กลัวใครและมีความชัดเจนเฉพาะตัวเขามีความทะเยอทะยานเรื่องของความคิดแต่ว่าปากร้ายแต่ใจดีครับ
ครับ ครับ ครับ
อืมครับ
ครับ
บางทีก็อาจจะปากบางทีก็อาจจะปากร้ายอย่างเดียวก็ได้นะ
ผ่านไปแล้วหนึ่งแล้วแล้วแล้ว
ของใครของใครครับ
เรื่องใจดีผมก็ไม่รู้
เฮ้ยทำไมคุณไปนินทาเจ้าของลายเซ็นเขาที่ล่ะ
ขอขออีกอันหนึ่งอ่ะครับอันนี้ฝาก
นะ
อ๋อของ
มาดูคนนี้เป็น
เขาเขาเรียกว่า
ที่ฝากมา
ยังไงบ้าง
ใจร้ายแล้วนะครับผม
เออ
อ่า
คนนี้มีเส้นทางชีวิตเฉพาะตัวนะฮะมีความเป็นหนึ่งเดียวนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนี้ก็คือเหมือนว่าเขาทำงานเกินตัวครับบางครั้งเนี่ยการแบ่งสรรปันส่วนเรื่องของงานเนี่ยก็อยู่คู่ครอบครัวด้วยเป็นคนที่
ครับ ครับ
take care คนอื่นรอบข้างยกเว้น take care ใจตัวเองไม่ได้
โอ้
เออ
อ๋อ
เทคแคร์ตัวเองไม่ได้ด้วยครับ
ใช่ครับ
อ่ามีเมียหลายคนไหมฮะ
ครับไม่บอกกัน
ไม่
ทำไมไม่กู้เก็บอย่างนั้น
ครับ
คงไม่ต้องบอกเลยใช่ไหมว่าลายเซ็นใคร
ครับ ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ครับครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บไม่บอกอะไรเป็นอะไร
ไม่ไม่ ไม่บอกด้วยอะไรเซ็นใคร
ครับ
ทีนี้ถามอาจารย์นิดนึงว่าแล้วอย่างนี้ถ้าคนฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าตัว
ครับ
อืม
เองมีปัญหามีความทุกข์
ครับครับ
ก่อนจะเข้ามาสู่เรื่องศาสตร์ที่อาจารย์
อืม
ศึกษาเรียนรู้มาเนี่ย
ครับ
มันต้องเริ่มต้นยังไงเริ่มต้นจากต้องเปลี่ยนให้อาจารย์มาดูลายเซ็นไหมหรือต้องเริ่มต้นยังไง
หมายถึงกรรมฐานหรือว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ทำให้ชีวิตตัวเองรู้สึกว่าจากตอนนี้ทุกข์อยู่ให้ดีขึ้น
อ๋อ
ควรต้องเริ่มต้นยังไง
คนที่เห็นทุกข์ก็จะเห็นธรรม
อืม
คือคนมีทุกข์พื้นฐานเนี่ยเขาต้องการกำลังใจอย่างเดียว
อืม
วันหนึ่งเนี่ยที่เขามีปัญหาเนี่ยเราให้กำลังใจด้วยธรรมะแล้ววันหนึ่งเนี่ยที่เขาผ่านพ้นไปเราก็จะชื่นใจเขามีความสำเร็จแล้วคนที่จะเข้ามานะต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวด้วยศรัทธาก่อนที่จะมีปาฏิหาริย์กับชีวิตเนี่ยต้องมีแรงศรัทธาก่อนศรัทธา
อืมครับ
อืม
เชื่อมั่นเรื่องของครูบาอาจารย์ไม่มีวิจิกิจฉาวังเลสงสัยต่อครูบาอาจารย์แล้วก็พร้อมที่จะสละเพื่อส่วนรวม บางคนเห็นประโยชน์ส่วนรวมต้องขับไล่ออกไป
อืม
อืม
นะครับ
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศคิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูงเพื่อขับขานเพลงที่ท่านรักให้ไพเราะยิ่งขึ้นคิดถึง Smart Vintage โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ห้า
อาจารย์เคยเคยเจอเคสที่โอเคอาจจะเล่าแบบเล่าได้นะ
อืม
เคสแปลกๆหรือเคสอะไรที่แบบที่เรารู้สึกว่าเคสนี้เป็นเคสที่เรารู้สึกภาคภูมิใจ
ครับ
ได้ช่วยเขายกเมื่อกี้ยกเป็นหนึ่งเคสละคือเรื่อง
ใช่ครับ
อืม
มะเร็งใช่ไหม
มะเร็ง
ครับ
อาจจะมีเคสอย่างอื่นที่อาจารย์เจอแล้วแบบเฮ้ยเอามาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมหน่อยฮะ
ส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย
อืม
ครับ
อืม
ยังไงฮะ
คือบางครั้งเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาเรื่องฮวงจุ้ยแต่ว่าเรื่องของหล่อแกเข็มทิศมันจะมีแล้วใช้สภาวะเรื่องธรรมเนี่ยเข้าสู่เรื่องของการสภาวะธรรมก็คือสภาวะจิตผมที่ที่นิ่งเนี่ยฮะเข้ามาวิเคราะห์เรื่องบ้านที่มีปัญหาเรื่องรอยแตกรอยร้าวรวมกระทั่งถึงบอกถึงนิสัยใจคอลูกเต้าที่อยู่ในทิศทางนั้นด้วยผมรู้สึกภาคภูมิใจว่ามันเป็นสมาธิที่ใช้ได้หลากหลายประโยชน์เลยครับ
อืม อ
อ๋อหมายืถึงว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของครอบครัวเรื่องของที่
ม
อ่า
อยู่อาศัย
ใช่ก็เอาไปใช้
เอามาให้อาจารย์ช่วยดูอาจารย์ก็แนะนำอะไรแล้วดี
ได้
อืม
ขึ้น
แล้วที่สำคัญก็คือผมมีโอกาสได้สร้างโบสถ์
โอ
อ๋อ
ผมได้ส้ร้างโบสถ์สิบสี่ที่ด้วยกันนะฮะสร้างพระประธานนะ
โอ้สาธุครับ
โอ้อนุโมทนา
จน
ครับสาธุมากเลย
จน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 เรามีโอกาสได้ได้ช่วยเหลือส่งเสริมพุทธศาสนาแล้ววันนี้ผมได้สร้างสถานปฏิบัติธรรมให้คนทุกคนเนี่ยมานั่งกรรมฐานฟรีๆด้วยไม่เสียตังค์เลยนะฮะ
ครับ อื
อื
ครับ
ม
มที่ไหนครับเนี่ย
ที่มูลนิธิอาสาธรรมอยู่ที่หมู่บ้านเคซีการ์เด้นนิมิตใหม่สี่สิบนะครับเผื่อแฟนรายการท่านใดสนใจก็สามารถที่จะไปนั่งฟรีแล้วก็ไม่เสียตังค์มาตลอด
ครับ
แล้วก็เอ่อถ้างั้นเนี่ยในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์เนาะแล้ว
อ่า
ครับ
อาจารย์ก็มีรายการอยู่ที่ช่องเราด้วยเนี่ยนะครับเอ่อรายการนี้อาจารย์มีความคาดหวังให้ลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตรายการนี้
ครับ ครับ
สร้างประโยชน์ให้กับสังคมและท่านผู้ชมยังไง
คือผู้ชมเนี่ยอาจจะมีที่พึ่งกำลังใจเป็นเข็มทิศแนวทางสำหรับบางท่านที่เศรษฐกิจก็ไม่ดีการเมืองก็ไม่มั่นคงที่ควร
ครับ ครับ
อืม
สภาวะสงครามก็ไม่รู้จะมาวันไหน
ทำไมการเมืองทำเสียงเข้มขนาดนั้น
นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ที่มันเหมือนมามาว่าเราต้องการฝันกำลังใจผมก็จะมอบกำลังใจเล็กๆนะที่เกิดขึ้นจากมือสองมือแห่งหัตถาเนี่ยครับ
อ่า ครับ
ฮะ
มอบให้แต่ละท่านท่านก็จะได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะฮะโดยโดยท่านก็ถ้าอยู่ในรายการก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้านอกรายการก็ต้องมีเพราะเนื่องจากว่าผมต้องบำรุงมูลนิธิด้วยการใช้ศาสตร์และวิชานะเพื่อเรื่องของค่าน้ำค่าไฟแล้วก็สถานปฏิบัติธรรมก็ต้องมีชำระค่าหนี้เรื่องของสถานที่ผมใช้เงินส่วนตัวนะฮะในการซื้อ
ครับ
ในการซื้อที่มูลนิธินะครับไม่ได้เรี่ยราและบริจาคเลยฉะนั้นผมก็อยากจะเป็นกำลังใจที่นะแรงกำลังใจที่ว่าท่านปีเขาเรียกว่าอายุจะเลยเลยเก้าสิบไปแล้ว
ครับ
นะคือผมกำลังจะหกสิบเนี่ยให้มี
อืม
ครับ
โอกาสรับใช้สังคมประเทศชาติแล้วก็ศาสนาด้วยการสอนคนดีเผยแผ่คนดีทั่วถิ่นไทยเลยครับครับ
อืม
นั่นนะครับ
อืม
ผมดีแล้วที่อาจารย์เอ่ยมาพี่พี่ไก่มีน้องๆเนี่ยเคยเพราะพี่ไก่อยู่ทำงานเบื้องหลังให้อาจารย์ด้วยนะรายการนี้นะเออ
ครับ ครับ ถูกต้องครับผมทำมาตลอดเลยครับตั้งแต่ day one ครับ
มีมีมีอะไรที่เป็นแบบเอ่อท่านน้องๆเขาอยากไม่ใช่แค่ดูแค่หน้าจอเออไปใช้บริการให้อาจารย์
อืม
ครับ
ช่วยดูในรายละเอียดเพิ่มเติมมันมีค่าใช้จ่ายหรือมีอะไรฝากไว้ได้เลยนะครับอาจารย์
ครับ ได้ครับก็คือขอให้ติดตามในเพจหัตถาลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนะครับนะ
อืม
ครับ
ก็สามารถที่จะนะให้คำตอบได้ว่าท่านอย่างเป็นไซส์ เอส เอ็ม แอล นะเนื่องจากว่าเรามีค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าดำเนินการแล้วก็ไปที่มูลนิธิ
โอ้โหชอบมีไซส์ เอส เอ็มแอล
ครับครับผมครับ
ด้วย <laughs> ชอบชอบชอบ
ครับผมครับ
คือคือไม่ไม่ใช่เลยเหรอฮะที่เราต้องถามอย่างนี้เพราะว่า
อืม
ทุกอย่างเนี่ยมันมีมันมีเรื่องของค่าค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเพียงเพียงแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะสื่อก็คือว่าเอ่อ
ครับ ใช่ใช่ครับ
การที่เราเจออาจารย์มานะเราได้เราได้การเราเราได้พิสูจน์อย่างหนึ่งว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้ทิ้ง
ถูกต้อง ครับ
TOPNEWS ไปไหนนะแล้ว
ครับ
อืม
ก็มีเบื้องหลังที่คือคอยช่วยเหลือ
ตลอดเลย
แล้วก็น้องเราบางคนเนี่ยก็เด็กปั้นอาจารย์เหมือนกันนะ
ถูกต้อง
ครับ
ทำให้เข้ามาสู่วงการนี้นะ
ถูก
ครับ
เออเราก็มองว่าเฮ้ยเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วก็โดยหลักวิธีคิดที่อาจารย์แนะนำมาเนี่ยไม่ได้อิงไปเรื่องของอามิสสินจ้างผล
ต้อง ถูกต้อง
ใช่ครับ
ประโยชน์เป็นการช่วย
ช่วยกันครับ
ช่วยจริงๆคำแนะนำ
ให้ให้ก่อนน่ะเออให้ก่อนซะด้วยซ้ำก็เลย
ครับ
ถูกต้อง
มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีนะ
ดีมากสำหรับผม
แล้วพี่ไก่เคยมีใครมาถามนอกรอบเกี่ยวเรื่องการทำนายลายเซ็นอะไรของอาจารย์
มีเลยมีแต่คนถามเต็มเลยว่าอาจารย์ดูยังไงแปลนแบบไหนต้องติดต่อยังไงอ่ะเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วติดต่อยังไงเรามี
อืม ครับ ครับ
ซี จี ขึ้นหมดแล้ว
ครับ
อืมอืม
อืม
แล้วคุณถามเลยไปมั่งเนี่ย
เขาถามมาเยอะ
เหรอ
เยอะเลยแหละ
อาจารย์จำได้ไหมเขาถามอะไรเนี่ย
ไม่ได้ครับ
จำไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับไม่ได้
เยอะแยะแหมอาจารย์ตอบคำถามกับคนเยอะแยะไปหมดเรื่องผู้ยงผู้หญิงผมถามหมดแหละคุณจะพูด
ไม่ได้ครับ
เหรอ
อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อ่าจริงเหรอ
มี
เหรองั้นเดี๋ยวเราเปิดคลิปที่อาจารย์
ครับอัดคลิปไปแล้วครับ
อันคลิป เอาละช่วงท้ายของรายการนะอาจารย์
ครับ
ครับผม
เอ่อในในฐานะที่อาจารย์ก็ผมมองอย่างนี้นะนักพยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นพยากรณ์เรื่องดวงในศาสตร์ไหนหรือว่าเรื่อง
อ่า
ครับ
ของลายเซ็นอะไรก็ตาม
อืม
คือนักวิชาการ
ครับ
ครับ
อ่าเป็นเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็นำความรู้นั้นมาช่วยเหลือสังคมในแง่มุมต่างๆไกด์นำทางชีวิตให้คนนะช่วงนี้คนรู้สึกแบบเครียดอ่ะดู
ครับ
TOPNEWS เลยดูข่าวเยอะๆก็เครียดเหมือนกันนะ
ครับ
อืม
ดูเรื่องเรื่องกัมพูชาเรื่อง
ใช่เครียดไปหมดอ่ะ
นะดูเรื่องการเมืองการเมืองเศรษฐกิจ
เครียดแต่นายพลฝั่งนู้นด้วย
ฝากวิธีคิดหน่อยอาจารย์ว่าทำยังไงให้มันแบบช่วงเครียดๆอย่างเงี้ยเราต้องทำยังไงให้ใจฟูอาจารย์
ครับก็ต้องปลงปล่อยว่างนะฮะนอนนั่งสบายครับเพราะท่านถ้า
อะไรนะปลง
ปล่อย
ปงปล่อย
ปล่อย
แล้วก็ว่าง
แล้วก็ว่าง
นะครับคือปลงเนี่ยคือถ้าคุณเอาไปรวมทุกอย่างเรื่องครอบครัวเรื่องพ่อแม่พี่น้องนะครับสุดท้ายนะคุณก็เอาไปเก็บไว้คิดคนเดียวนะ
ว่างปงปล่อยว่าง
อืม
พ่อแม่พี่น้องก็สบายแต่คุณยังเก็บความรู้สึกนึกคิดที่ติดลบ
อืม
อ่ะปงปงนี่ปง
ปลงนะปล่อยต้องปล่อยสภาวะความเครียดให้หลุดพ้นด้วยการรดน้ำต้นไม้
ปล่อย
อ่า
อยู่กับนกอยู่กับหนูให้มีความสุข
อ่า
แม้แต่คนที่เคยนอนเตียงลองนอนพื้นเนี่ยนอนไม้แค่ที่พังๆผุๆแล้วคุณจะมีความอารมณ์ความรู้สึกที่ว่าปล่อยวางได้
อืม
ปลงปล่อยว่าง
อืม
ครับ
นะแล้วปลดเกียร์ว่างให้กับตัวเอง
อืม
อย่าไปคิดเกินที่จะมาถึง อดีตแก้ไม่ได้แล้วนะฮะปัจจุบันก็ยังไม่ถึงอนาคตก็เอื้อมไม่ไปฉะนั้นปลงปล่อยว่างนอนนั่งสบายครับ
อ่า
เดี๋ยวผมเอาไปใช้เลยปงปงอีนางเมียปล่อยปล่อยเมียมันออกไป
เออครับ
ว่างคือต้องมายุ่งกู
เออครับ
อย่างนี้เลย
ครับ
ผมใช้กับเรื่องเมียคนเดียว แต่เล่นแต่เล่น
ตรงตรงนี้อย่าตัดออกนะ โอเคและนั่นคือแง่คิดดีๆนะอาจารย์หัตถาใครที่อยากจะติดต่ออาจารย์หัตถาสามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติธรรมก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ใช่
นะ
ครับ
ดีเลยครับ
ครับหรือว่าถ้ามีเรื่องราวของชีวิตที่แก้ไม่ตกนะขอคำแนะนำอาจารย์ได้
อ่า ครับ
ใช่ครับ
นะครับก็นัดใหม่ล่วงหน้านิดหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
นะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาได้เลย
ครับ
ครับ
เริ่มต้นง่ายๆเลยไม่รู้ถามอะไร
ครับ
ลายเซ็นคุณเป็นไง
ครับ
เขียนมา
อ่า
บอกชื่อมาบอกวัน
คือครับ
อ่า
เดือนปีเกิดมาเดี๋ยว
ครับ
ถูก
อาจารย์จะดูให้ว่าออกแบบลายเซ็นยังไงให้มันแบบโอ้โหมันเข้ากับชีวิตคุณ
คุณส่งเอส
ใช่ครับ
เอ็ม เอส มาเลยอาจารย์คัดเลือกส่ง
อ่า
ตอบให้หมดอยู่แล้ว
ครับยินดีเลยครับ
และแน่นอนไม่ว่าคุณจะอยู่ในยุค เก้าสิบ ยุคแปดสิบ
ครับ
หรือยุคไหนๆก็ตามนะ
ครับ
ครับผม
ครับสิ่งที่ดีมากๆเลยถ้าอยากฟังเพลงให้ไพเราะมากขึ้นต้องทำยังไง
คุณก็จะต้องซื้อสมาร์ทวินเทจคุณสายโยงเข้าสมาร์ทวินเทจเครื่อง
นี่เลยครับ
ได้
เสียงนำเข้าจากต่างประเทศนะเธอ
ครับผม
อุดหนุนเขาด้วย
ใช่เริ่มต้นจากมีแอมป์แล้วลำโพงก่อนนะแล้วฟังเพลงจากอะไรก็ไปเลือกเอาตามที่ชอบได้เลยนะครับ
ครับครับ ครับผมแล้วก็มีตังค์ไปซื้อเขาด้วยนะ
ใช่
อาจารย์แอบกระซิบหน่อยสมาร์ทวินเทจเขาจะใหญ่โตมโหฬารไหม
คือเขาไปได้สวยนะเพราะเนื่องจากว่าเขานำของที่ก้าวล้ำในเทคโนโลยีเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมเลยนะครับครับ
อ่า อ่า
ผมว่าอะไรรายการลายเซ็นเปลี่ยนชีวิตนี่น่าดูจริงนะครับ
โอ้โห คุณนี่เปลี่ยนสีได้ไวมากเลย
โอเคครับและนั่นคือทั้งหมดของรายการวัยรุ่น
ครับผม
เก้าสิบ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเราสองคนและอาจารย์หัตถาที่
ครับ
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 ให้เกียรติมาในรายการนะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ